สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนรีวิว การใช้โปรแกรมบันทึกหน้าจอ bandicam นะครับ ก่อนอื่น เราเปิด ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ จะเห็นโปรแกรมอัดหน้าจอนะครับ ขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้ หลายคนก็ยังสงสัยนะครับ วิธีการตั้งค่าเรามาตั้งค่ากันก่อนเลยดีกว่านะครับผม กับการบันทึกหน้าจอนะครับ ตอนแรกให้มาจะไม่มีพวกตัวนี้นะครับ พวกเสียงพวกอะไรเนี่ย เราก็ต้องมาตั้งนะครับ ตั้งเพื่อที่จะให้เราใช้เปิดใช้ไมโครโฟนได้ อันนี้ก็คืออุปกรณ์เสียง ไมโครโฟนของเรานะครับ เราก็เลือกเลย ส่วนโน้ตบุ๊กของผมเนี่ยใช้เป็นไมโครโฟนภายในนะครับผมก็มาเลือกตัวนี้ไมโครโฟนภายในนะครับ อุปกรณ์เสียงหลักก็ค่าเริ่มต้น ตัวเมาส์นะครับ เมาส์เราจะทำเป็น ตัวคลิกซ้ายคลิกขวาหรือไฮไลท์ยังไงก็ได้นะครับ เพิ่มสัญลักษณ์ไฮไลท์เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับเมาส์ เรามาเลือกดูได้นะครับ ต่อไปนะครับผม ที่หลายคนจะสงสัยกันว่า เวลาอัดวิดีโอแล้ววิดีโอไปอยู่ตรงไหนนะครับ ไฟล์เนี่ยนะครับ ให้เราทำการตั้งค่าเพื่อบันทึกไฟล์นะครับ ไปที่ทั่วไป เราก็ต้องตั้งค่าเป็นตัวนี้นะครับ ให้เราเลือกตั้งค่าที่ เราจะไปบันทึกหน้าจอนะครับ สมมุติว่า บันทึกไว้ตรงเดสก์ท็อปนะครับ เราก็กดเข้าไปเลย แล้วก็เขียนบันทึกวิดีโออย่างนี้นะครับ ตัวนี้ มันก็จะไปอยู่ที่ หน้าจอของเราครับ บันทึก วิดีโอครับผม ก็กดโอเคเข้าไป เพื่อที่มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ บันทึกหน้าจอ มันก็จะมาเข้าไฟล์ตรงนี้ เวลาเราอัดเสร็จนะครับผม โอเค อันนี้คือการตั้งค่าหลักที่ผมทดลองมาแล้วเฮ้ย มันไม่เจอนะครับผม แล้วก็วิดีโอนะครับ เรามาเลือกนะครับ ตั้งค่า ส่วน ถ้าจะเอา ลง YouTube หรือเก็บไว้ดู ผมแนะนำเป็นไฟล์ MP4 ดีกว่านะครับผม เพราะว่า มันเป็นไฟล์ที่ง่าย ง่ายกว่า AVI นี่นะครับ เป็น MP4 ครับ หลักๆก็ จะมีเท่านี้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ บันทึกหน้าจอ บันทึกหน้าจอเป็น ขอบนะครับ ตอนนี้ผมโหมดก็คือเราจะให้มันบันทึกแค่ไหน แค่ตารางอย่างนี้นะครับ ตารางเล็กๆก็ได้ใหญ่ๆก็ได้ นะครับ ลอง ก็เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับเนี่ย เสียงเว็บแคมโลโก้นะครับ ตัวเลือก นี่นะครับแต่หลักๆที่บันทึกกันแล้วหาไม่เจอก็เพราะตัวนี้นะครับ ตัวบันทึกเราต้องตั้งค่านะครับ ตั้งค่า เพื่อที่จะ บันทึกมันได้ บางคนเปิดหาไม่เจอสักทีเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะตัวนี้นะครับผม ก็ขอ จบ คลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสงสัยยังไงก็ลอง ถามมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ